และเราว่ากันต่อ มันมีควันหลงเพราะว่าระหว่างที่คุณอนันต์ชัยไปยื่นและให้สัมภาษณ์
ค่ะ
คุณเดชาท่านผู้ชม เป็นทนายความเช่นเดียวกันใช่ไหมน้องไบรท์เดชากิติวิทยานันท์
กำ ลังนั่งรถจะมาออกรายการโหนกระแสช่อง 3 ค่ะ ไลฟ์ผ่าน Facebook ของตัวเองค่ะระบุ
ดุเดือดเลยใช่ไหม
Big Surprise ไม่มีอยู่จริง ไอ้สันจุดๆขี้โม้อวดอ้างสรรพคุณเป็นเวลานานเสียเวลานักข่าวไปรอสัมภาษณ์ที่สำนักงานปปช.
นี่ แล้วก็บอกที่บอกฮ่องเต้ ดูหนังจีนมากเกินไปไหม ไล่เรียงรายละเอียดนี่เป็นความดุเดือดบอก super big surprise นี่ซุปเปอร์ขาไก่มากกว่าหรือเปล่า ท่านผู้ชม คือคู่นี้เนี่ยเขาเป็นคู่ปรับกันมาก่อนหน้า ดุเดือดก็มาหลายทีเมื่อวานนี้เป็นจังหวะอ่ะฟังคุณเดชาสักนิดหนึ่งนะ
ผมเห็นนายอนันตชัย <coughs> ซึ่งเขาชอบเรียกผมว่าไอ้สันขวานเนี่ยนะผมก็ไม่อยากจะเรียกเขาว่าอนันตชัยก็เรียกเขาไอ้สันขวานเหมือนกันครับเขาก็ให้สัมภาษณ์อยู่ที่ปปช.ไปยืนโม้อวดอ้างสรรพคุณว่าเขาเก่งแบบนั้นแบบนี้เป็นทนายเสรีพิสุทธิ์อะไรก็มุกเดิมเขานะผู้กำกับการแสดงหรือคนใกล้ตัวเขาไม่บอกเลยว่าฉายหนังซ้ำขี้โม้ยืนอยู่ที่หน้าสำนักงานปปช.ว่าจะไปแจ้งความคนนั้นคนนี้จะเป็นใครก็บอกไม่ได้อุบไว้ก่อนทุยอยากจะบอกว่าทุยมึงจะมาแจ้งความใครดำเนินคดีใครก็ไปมึงก็โม้ไว้นั่นแหละ big surprise big surprise อุบไว้ก่อนฮ่องต้งฮ่องเต้แม่ทัพอะไรมึงนะส่วนตัวนะกูว่าเดี๋ยวมึงดูหนังจีนมากอย่างอัจฉริยะบอกว่าอนันตชัยนี่ไม่มีอะไรแล้วขี้โม้อย่างเดียวถ้ามีหลักฐานมีของมีอะไรจะ big surprise นะป่านนี้แถลงข่าวไปนานแล้วโถสันหวานเอ้ยขี้โม้เลยขี้โม้ขี้คุยเหลือเกินพอ big surprise ก็ต่อมาไม่มีแล้วเปลี่ยนใหม่เป็น super big surprise ต่อไปมึงก็เปลี่ยนเป็นซุปเปอร์ขาไก่เลยดิ นะมึงไม่แน่จริงไงมึงอ้างตัวมึงเองที่กระดูกเหล็กกระดูกปลอมหรือกระดูกอะไรก็ว่ามึงไปกระดูกอ่อนอะไรก็ว่ามึงไปมึงก็พูดแต่เรื่องตัวมึงเองมึงไปอ้างพี่เสรีเขาทำไมมึงคิดว่าเขาอยากให้มึงอ้างชื่อเหรอเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรต่างๆอ่ะมึงไปแค่เป็นทนายคนหนึ่งเท่านั้นแหละเขามีทนายความตั้งหลายคนก็เพื่อนกูก็เป็นทนายให้พี่เสรีแล้วกูก็รู้จักกับพี่เสรีดี ไม่เชื่อมึงก็ไปถามเขาดูดิจริงหรือเปล่า
นี่ ขณะที่คุณอนันต์ชัยในเวลาต่อมาก็ถูกถามถึงประเด็นลักษณะอย่างที่บอกไป เจ้าตัวก็บอกนี่ไม่เคยใส่ใจนะ ก็อยากจะถามทนายหรือทนายจะเชื่อใครคนมีสติปัญญาจะเชื่อใคร เนี่ยลองดูเลย ทนายกระดูกเหล็กกับจุกรู
เมื่อเช้าเห็นทนายเดชาออกมาโพสต์
โอ้ยอย่าไปสนใจใส่และสาระไม่เอาละคือไม่มีสาระอะไรไม่อยู่ในสายตาเลยช่างหัวมัน
เรามองยังไงคะที่เขาบอกว่ามีรองผบ.ตร.หวานเจี๊ยบเนี่ยแอบส่งข้อมูลให้เราด้วย
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีก็คือว่าก็เบียดแล้ว มันยังไม่รู้อีกเหรอผมเป็นทนายเสรีพิสุทธิ์มาตั้ง20 ปีแล้ว และบิ๊กโจ๊กผมยังเป็นทนายเขาเลยแค่มาช่วยปรึกษาข้อกฎหมายเลยเขามาขอความช่วยเหลือจากผมคนเดือดร้อนผมก็ทำให้ผมเป็นทนายเสรีพิสุทธิ์บิ๊กโจ๊กจะมาส่งอะไรผม
ที่เขาบอกว่าออกมาครั้งนี้เพื่อแบบเหมือนประมาณว่าชวดตำแหน่งรองผบตร
ใคร
บิ๊กโจ๊กส่งข้อ
พูด
มูลให้
ใครพูด
ทนายเดชา
โอ้ยน้องอย่าไปเชื่อมันอีกกระดูกเหล็กกับไอ้จุกกลู่เนี่ยจะเชื่อใครแม่ ผมไม่อยากไปยุ่งเลยคือพูดง่ายๆไม่ให้ราคา
มีอะไรจะพูดถึงแกไหมคะที่แก
ไม่พูดไม่พูดเกลียดพูดไปอ่ะคืออย่างนี้ครับ เคยรู้เรื่องพระอุปคุตไหม พระอุปคุตนี่นะครับท่านเอาหมาเน่าเนี่ยผูกคอพญามาร ผมก็อยากแหมเอาหมาเน่า แหมอย่าพูดเลย
ท่านผู้ชม อันนี้เป็นควันหลงเล็กน้อย ท่านผู้ชมครับ